สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับช่องอ้ายขุนดอน Channel โลกอีสานบ้านนาครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องช่วง เที่ยงเที่ยงบ่ายๆแดดจ้าๆครับพี่น้องครับผม มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสองครับผมเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ได้ฤกษ์ดียามดีครับพี่น้องครับผมหลังจากเฮ็ดนาเข้านาปังมื้อนี้ได้เป็นการเก็บเกี่ยวแล้วครับพี่น้องได้ถึงการเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์แล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตครับพี่น้องครับผมเขาเป็นข้าวกขหกแปดสิบเก้าครับพี่น้องครับผมเป็นข้าวนาปังครับพี่น้องเป็นการทดลองเฮ็ดหนึ่งปีปีแรกเป็นการทดลองเฮ็ดครับพี่น้อง หลังการเริ่มต้นเกี่ยวแล้วครับพี่น้องครับผม มาครับ ไปติดตามเบิ่งครับพี่น้องว่าไปเบิ่งเม็ดเมล็ดพันธุ์ข้าวมันเป็นจังได พันธุ์ข้าวที่เฮามาปลูกแล้วผลผลิตเป็นจังไดครับพี่น้องไปเบิ่งฮวงข้าวกันครับพี่น้องครับติดตามครับ ฮวงก็สิอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องกอเขาก็แตกกออยู่ เนี่ยครับ ฮวงก็สิออกแก่เต็มที่แล้วครับพี่น้องครับผม เขาก็สิแก่เต็มที่แล้ว เริ่มเข้าหน้า ปีแล้วก็ต้องเก็บเกี่ยวแล้วครับการทดลองเฮ็ดปีแรกก็ ค่อนข้างสิ ออกรวงดีครับคือเฮาบ่ได้ ดูแลเรื่องยา คุ้มยาพวกหนอนเจาะกอตั้งแต่ที่แรกครับ มันสิมีผลช่วงอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นหนอนเจาะกอนี่ครับ อันนี้ครับ จังซี่ครับพี่น้อง แต่ว่าร่วงนี่เม็ดข้าวก็สิออก เต็มเม็ดดีอยู่ครับออกร่วงดีอยู่ แต่ว่านกก็กินหลายนั่นแหละครับพี่น้อง <laughs> เพราะหน้านี้มันเป็นเห็ดอยู่จุกๆเดียวนะครับ มัน เนี่ยครับ มองไปใส่ก็เป็นสีเหลือง แก่เต็มที่ครับ คือเขากำลังแก่เต็มที่ก็คือ อ่าได้ช่วง อันนี้ครับ คือตอนนี้น้ำค่อนข้างสิแห้งเร็ว เพราะว่าหน้าแล้ง แดดจัดครับพี่น้อง แต่ว่าเขาก็สิอยู่ออกร่วงได้ดีประมาณนี้แหละครับกขหกสิบเอ็ดอืม เป็นเขากขแปดเก้าครับพี่น้องครับผมซื้อจริงเขาก็ขอขอหกสิบเอ็ด เนี่ยครับ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ครับคืออุปสรรคในการเฮ็ดนาครั้งแรกของการที่ผมเฮ็ดนี่ก็คือน้ำมันบ่ถึงเต็มที่ครับพี่น้อง น้ำบ่บ่เสมอกัน แปลงนาบ่เสมอกันครับก็เลย จะอยู่ประมาณนี้ มันเกิดซ่าเกิดแน่สิออกถอกบ่มันสิออกร่วงบ่พร้อมกัน เนี่ยครับแปลงนี้ก็แก่เต็มที่แล้วครับเหลืองทองเลยครับพี่น้องครับผม สู้แดดครับมื้อนี้สู้แดด อ่ะครับผมค่อนข้างสิ ถือว่า ผมก็ถือว่าผม เฮ็ดนาเป็นอยู่เด้อครับพี่น้องปีแรก เฮ็ดทดลองเฮ็ดข้าวนาปัง ตัวกอเขาค่อนข้างบ่สูงครับพี่น้องครับผม กอเขาบ่สูงต้นเขาบ่สูงก็อยู่ประมาณจัก สูงสุดก็อยู่ประมาณจักหกสิบเซนครับพี่น้องครับผม หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนบ่เกินแปดสิบเซนครับพี่น้องก็ได้งามๆก็อยู่ประมาณนี้ล่ะ หกสิบเจ็ดสิบเซนครับประมาณนี้ครับ เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยครับ เนี่ยครับแปลงนี้ค่อนข้างสิออกห่วงดีครับพี่น้องครับผม เนี่ยครับ โอ้ยเบิ่งเขาห่วงแต่ละห่วงกับโค้งๆเกินกงครับแก่เต็มทีแล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับ แก่เต็มที่แล้วครับ เนี่ยครับ แปลงนี้แปลงนี้ออก ถอกร่วงก่อนหมู่ ถ้าบ่มีปัญหาเรื่องนอนนอนกอ ถ้าบ่มีปัญหาเรื่องนอนกอก็สิออกร่วงสวยงามกว่านี้ครับพี่น้องครับผม แต่ทีนี้เฮามีปัญหาตอน เขาออกร่วงแล้วเป็นเขา นอนกอเจาะว่าเป็นโรคนะครับแต่ว่าเป็นนอนกอ ตอนไปขายก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งครับที่ได้จักบาทกัน อ่าราคาข้าวนาปังสิบอกว่าราคาข้าวนาปังบ่คือข้าวหน้า หน้าปีนะครับพี่น้อง อ่าสิบอกว่า ราคาของข้าวนาปังบ่คือข้าวนาปีข้าวนาปังนี่คือคือราคาสูงสุดก็อยู่ประมาณ บ่เกินสิบบาทครับพี่น้องครับประมาณนี้เจ้าระยะแปดสิบมื้อครับแต่ว่ามาตรฐานแปดสิบมื้อก็คือของเขาเจ้าต้อง หว่านแบบ พ่นตมเนี่ยครับหว่านแบบพ่นตมแล้วก็ มีน้ำเขาสม่ำเสมอสามารถแปรผันน้ำเขาได้อันนี้ นี่ครับห่วงเขาที่ ห่วงเขาที่ออกผลผลิตมาครับพี่น้อง ยาวสุดไปทางพุ่นเกี่ยวได้สองสามแปลงแล้วครับ สองสามไฮแล้วใส่รถไปแล้วประมาณอุ้มหนึ่ง เนี่ยครับเกี่ยวได้สองไฮแล้ว อันนี้กสิเก็บไว้เป็นพันเม็ดพันเขาอยู่ครับ กสิเก็บไว้อยู่ เก็บไว้เป็นพันเป็นแนว ครับผมเพื่อผู้ใดสนใจหรือผู้ใดอยากได้อยากใส่อีหยังนะก็สิเก็บไว้เป็นพันเป็นแนว อ่ะแปลงสุดท้ายครับ ไฮสุดท้ายแล้วพี่น้อง หลังจากวันนี้เกี่ยวอยู่สองมือ สองมือเพราะว่ารถเกี่ยว เอ่อบ่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทีนี้ได้รถเกี่ยวเป็น ดี ซี ดี ซี เก้าสาม จี ครับผม มาจัดการเคลียร์ เขาให้ครับ เม็ดเขาตัวนี้ออก แค่เต็มที่แล้วครับ กขหกสิบเอ็ดครับผมแปดเก้า ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเขาน้ำก็ยังมีน้ำตกอยู่ครับ ทางคืมฝนกับคืมมาละ นี่เต็มแล้วครับพี่น้อง เอ่อ สองไฮนี่ ไอไฮนี่กับไฮนี่เดินแถวเดียวเต็มแล้วครับ คือว่าเขาเป็นห่วงดีอยู่ครับ ออกห่วงดีอยู่ ตามอัตราส่วนใส่ปุ๋ยสองรอบครับพี่น้องต้องยอมรับว่าปุ๋ยห้องพื้นปุ๋ยอินทรีย์ตานินเพชรครับพี่น้องผมใส่ กะเนี่ยไฮนี่ครับอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งไร่ครับผม กะเสียงเตือนเตี้ยเตี้ยเตี้ยแล้วครับเต็มอุ้มแล้วครับ เดี๋ยวสิได้ทายลงแล้วครับ ได้ทายเทอุ้มใส่รถทีมงาน นี่แหละครับ ดี ซี เก้าสาม จี ครับ ถ่ายใส่ เต็มอุ้มแล้วครับไฮเดียว เศษ ถ่ายใส่เที่ยวแรก ทีมงาน ข่าวก็คือ ข่าวของเฮามันนี่แหละครับหน้าปังเฮาบ่ได้ เฮ็ดเป็นการทดลองเฮ็ด แต่ทีนี้มันสิมีปัญหาช่วงที่เฮาไปเอาข้าวสดไปลงสีครับพี่น้องเพราะว่ามันต้องไป มันต้องไปขายไกลครับพี่น้องเพราะว่ามันบ่คือข้าวนาปี ข้าวนาปังเนี่ยแหละครับ เฮาสิประสบปัญหาอยู่ สองสาม อย่าง นะครับเพราะว่าเฮาเฮ็ดอยู่จุกๆเดียวเฮาบ่ได้เฮ็ดไปเป็นกลุ่มครับพี่น้อง อ่าครับ อ่าก็รอติดตามเบิ่งครับพี่น้องครับผมก็รอติดตามเบิ่งครับว่าตอน ผมไปเอาไปลงโรงสีนี่ สิได้หลายปานใด สิราคาสิได้ หลายปานใดก็ รอติดตามเบิ่งครับผมดันแบบสบายๆครับ ดี ซี เก้าสาม จี ดันเข้านาปัง ฤดูกาลหน้าปีสิมาฮอดแล้วครับแต่ว่าผมเพิ่ง ได้เกี่ยวข้าวครับพี่น้องครับผมผู้อื่นเขาเจ้าไถหุนนาแต่ว่าทางนี้ เกี่ยวข้าวครับ เนี่ยครับ แต่ว่าเฮ็ดเป็นข้าวนาปังครับผม เป็นข้าวนาปังครับ ที่เหลืออยู่นี่ก็ประมาณ เหลือประมาณหกไร่ อีกสองแปลงนั้นเป็นข้าวเหนียวครับ เป็นข้าวเหนียว เป็นข้าวพันธุ์เตี้ยคือกันแต่ว่าเป็นข้าวเหนียวสันปะตอง สันปะตองหนึ่งครับ รอติดตามเบิ่งครับสิได้อีกอุ้มหนึ่งบ่เหลืออุ้มสุดท้ายครับ ผลผลิตก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับอยู่ประมาณนึงแต่ว่าเม็ดลีบหลายครับ ข้าวนาปังมาความชื้นบ่ได้ครับอุณหภูมิอากาศบ่ได้ ครับ เก็บสุดท้าย เหลือแปลงเหลือ เที่ยวสุดท้ายครับ อ่าแปลงนี้เที่ยวสุดท้ายเลยทางนี้เก็บ ค่อนข้างจะเดินเรียบครับ ดี ซี เก้าสาม รถกับไม่อยู่ครับค่อนข้างจะเดินเรียบดีบ่มีปัญหาครับ อ่าจังหวะถอยเก็บครับเก็บข้างหลังมาจะได้เตี่ยวเก็บรอบเดียว พี่น้องครับ โอ้โหเกิดอาการยังเกิดขึ้น สงสัยถือเหยียบมั้งครับพี่เนาะ โอ้ย บักกี้ครับพี่น้อง สงสัยถือเหยียบนี่เก็บตัวนะครับพี่น้องนี่ ไม่ อุ้ย บักกี้เลยครับ เหยียบหัวครับถือเหยียบหัว ไปแล้วครับ ไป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  ทางอื่นไปทางอื่น ไปไปไป ถึงเหยียบหัวครับรถเกี่ยวเหยียบ โอ้ยไปไปไป อุ้ยพี่น้องเอ้ย ลายทำทายเลยครับ ไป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  โอ้ยอย่ามาอยู่นี่เด้อ ถึงรถเกี่ยวเหยียบครับพี่น้องยกหัวเพอเวอร์เพอเวอร์เลย ไปไป โอ้ย ยังเตือนแต่แต่ละครับเต็มอุ้มแล้วครับต้องเป็นสัญญาณเดี๋ยวสิมาเทส่วนสุดท้ายนะครับ มาเดี๋ยวมาเทอุ้มครับโอ้ฝากกระแลครับพี่น้องเอ้ยฝากกันมาทั้งปุ่นก็ได้ มาฝ่าวตกเด้อพี่น้องเอ้ยจะฝ่าวตกเด้อเทพเทวดาเทอุ้มครับ ทางแคบๆ ถอยเทอุ้มทางแคบๆครับอ่ะ หมุนนิดนึง สามอุ้มคูโบต้า เต็ม พี่บ่าเฮ็ดหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณครับปุ๋ยอินทรีย์ครับปุ๋ยห้องพื้นอินทรีย์ตาเนียนเพชรครับผม อ่าผมเล่นปุ๋ยสูตรเป็นปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็เป็นสูตรปุ๋ย เป็นสูตรอินทรีย์เคมีครับแล้วก็ห้องพื้นโดยอินทรีย์ ครับผมอ่าเฮาบ่ได้ บรรยายเกินจริงอ่าเพราะว่าเฮาลงทุนลงเฮาลงมือเฮ็ดเองครับผมเราเห็นผลผลิตเองเราเห็นผลเองอ่ามีการมีวิธีการปรับแปลงปรับเปลี่ยน อ่าส่วนตัวผมก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับประมาณนี้ ครับผม ข้าวนาปังสำคัญที่สุดคือให้น้ำอย่าขาดครับแล้วก็ปุ๋ย ค่อนข้างมันเพราะมันเป็นข้าวมันเป็นข้าวระยะสั้นครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ สูงเกือบท่วมครับ อืมตอนนี้ก็สามอุ้มครับ ใส่อัดพิกัดเต็มที่เหลือข้าวเหนียวครับบัดนี้ ติดตามมั้งครับพ่อพี่น้อง